สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคน
ก่อนอื่นต้องขอบคุณที่รับชมช่องสาวอิงนะคะ
ให้ทายว่ามื้อนี้สาวอิงสิพาเพื่อนๆ ไปเที่ยวไสจ้า การแต่งตัวแบบนี้ การฟ้อนแบบนี้ การรำแบบนี้ จะเป็นไปที่ไหนบ่ได้จ้า นอกจากเกาะบาหลีจ้า ตามๆ กันมาเลยจ้า นี่คือห้องที่สาวอิงอยู่ สาวอิงพักนะคะ อยู่สนัวค่ะ อยู่สนัวเนาะ เป็นห้องพูลวิลล่านะคะ หรือบังกะโล นี่จะเป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ดื่มชากาแฟ แล้วก็มีสวนหย่อมน้อยๆ นะจ๊ะ ราคาตกอยู่ประมาณ 400 เหรียญบวกๆ ของออสเตรเลียนะคะ แต่สำหรับสาวอิงคิดว่าแอบแพงอยู่น้อยหนึ่งเนาะจ๊ะพี่น้อง <laughs> สองที่นอนนี้จะเป็นของเจ้าลิงน้อยนะจ๊ะ ทางห้องเพิ่นก็จะตกแต่งด้วยไม้ไผ่ ไม้อัดนะจ๊ะ จะทาสีเคลือบ ข้างบนหลังคาก็จะเป็นหญ้าไผ่นะจ๊ะพี่น้อง แต่ช่วงนี้เป็นหน้าฝน กลิ่นก็จะแอบอับๆ นิดนึง สาวอิงบ่แนะนำสำหรับคนแพ้ฝุ่นหรือว่าภูมิแพ้อากาศนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะมีกลิ่นอับชื้นมากจ้ะ จะมีตู้เย็นมินิบาร์น้อยๆ จ้ะ มีอาหารและเครื่องดื่มน้อยๆ จ้ะ สาวอิงจะต้องใช้เทียนไขจุดดับกลิ่นตลอดทั้งคืนนะคะ จะมีห้องอาบน้ำ ก็คืออ่างอาบน้ำ 2 in 1 นะคะ เป็นบาร์ได้ อาบน้ำได้ ห้องน้ำค่ะ สาวอิงบ่เข้าใจอย่างหนึ่งว่าเป็นหยังกระจกเพิ่นคือติดไปสูงแท้สู <laughs> บ่อีตนคนขาสั้นๆ คือจั่งฉันแน่ติพี่น้อง เบิ่งแน่นั่น เพื่อสิส่องได้ก็ต้องได้ยืดแข้งยืดขาออกมาจ้ะ ก็จะน้อยแน่จักหน่อยนะจ๊ะ เวลาอาบน้ำ น้ำก็สิกระเด็นจ้ะ มื้อนี้อากาศฮ้อนๆ นะจ๊ะพี่น้อง ไปๆ สาวอิงสิพาย่างออกไปกินลมชมวิวอยู่หน้าโรงแรม ก็สิมีสระว่ายน้ำนะจ๊ะ ขนาดใหญ่ อาบน้ำเล่นน้ำให้สดชื่นหัวใจฉ่ำไปเลยจ้ะพี่น้อง ทางหน้าโรงแรมเพิ่นก็สิมีอันถนน ให้คนย่างปั่นจักรยานกินลมชมวิวให้ได้สไตล์บรรยากาศบาหลีนะจ๊ะ เว้าแล้วลูกชายก็หิวจ้ะ เพิ่นมักหลายหลาย
หมูสะเต๊ะ เนื้อสะเต๊ะจ้ะ สองอ้ายน้องญาดกันกินซั้นว่าพี่น้อง สาวอิงแนะนำให้ถืออันหมากพริก ปลาแดก แป้งนัวมานำเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ารสชาติอาหารที่นี่เพิ่นกินแตกต่างกับเฮาหลายอยู่พี่น้อง
ไปต่อกันเลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อันพ่อเพิ่นก็สิพาไปล่องเรือ ลงใต้น้ำชมดูปะการัง ชมปลาเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งปลาเพิ่น น้ำเพิ่นใสหลาย เห็นแม่พี่น้อง สะออนเพิ่นเด้ คิดฮอดบ้านเฮาเนาะ อันเป็นตาเฮ็ดปลาแก้วกินแหมพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่กินแหมปลาแบบนี้พี่น้อง เพิ่นบ่กิน พ่อเพิ่นก็สิไปสอนอันลูกดำเบิ่งปะการัง ดำปลาจ้ะพี่น้อง สาวอิงก็ได้แต่นั่งให้กำลังใจอยู่บนเรือจ้ะพี่น้อง สาวอิงย้านน้ำแหม จักเป็นอิหยังบ่ค่อยชินจ้ะพี่น้อง ได้แต่อันสอดส่องเบิ่งความปลอดภัยทางบนเรือให้เพิ่นจ้ะ เผื่อมีอันอิหยังหัวแหลมๆ จะงอยแหลมๆ <laughs> ปลาสลงสลามก็พอได้เตินอัน
เอิ้นเตือนลูกหั้นนะพี่น้อง <laughs> ขาสั่นๆ นะบ่กล้าลงแม่ เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อต่อมาก็มาเลยจ้า พากันเปลี่ยนบรรยากาศ เบิ่งลูกชายสบายบ่สบาย ขาไขว่ห้างกันนอนอาบแดดปึ้งพี่น้อง ไปร้านอาหารนี่ก็แซ่บๆ เด้อพี่น้อง รสชาติเพิ่นดี รสชาติดีหลาย ไปมาแล้วต้องมาอีกแหมพี่น้อง
แถมบรรยากาศเพิ่นก็ดีนำอีก เบิ่งแหน่พี่น้อง บริการเพิ่นก็ดีดีพี่น้อง ประทับใจ เบิ่งสองพ่อลูกเพิ่นสบายบ่สบายพะนะ <laughs> คุยกันสองพ่อลูกตะมุเตมิ น่ารักน่าชัง บาดนี้เฮาก็สิย้ายมาเกาะใหม่เด้พี่น้อง ชื่อว่าเกาะแลมบองเกนจ้ะพี่น้อง เป็นมัชรูมบีชนะจ๊ะ ธรรมชาติเพิ่นก็จะสวยสดงดงามนะจ๊ะ เป็นเกาะน้อยๆ ที่เงียบสงบ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นแหน่พี่น้อง โชคดีหลายๆ ฝนบ่ตก อากาศแจ่มใสซุมื้อ ในตลอดระยะเวลาที่เกือบอาทิตย์อยู่เกาะนี่นะจ๊ะ น้ำใสตวงลวงอยู่พี่น้อง อากาศร้อนๆ จั่งซี้ก็โดด พากันโดดน้ำลงไปลอยน้ำให้ชื่นใจตั๊วพี่น้อง รอช้าเฮ็ดหยัง เบิ่งลอยคอตวงลวงตวงลวง สามีก็นั่งชิลดื่มเบียร์กันจ้ะ
เสียดายที่ช่วงนั้นสาวอิงถือศีลอดก็เลยบ่ได้กินเบียร์กับสามีซ้ำ ป๋าก็แอบเหงาแหน่จักหน่อย <laughs> นั่งกินเบียร์ผู้เดียวเพิ่น ตารู้ตนป๋าคือกันเด้พี่น้อง
หลังจากป๋าดื่มเบียร์ให้ชื่นใจ นั่งเซาพักเมื่อยให้มีแฮง ป๋าก็สิพาลูกไปเล่นกิจกรรมเลยจ้า ไปเฮ็ดอันคายักกิ้งเลยจ้า บ้านเพิ่นก็มีเนาะ เหมาะกับกิจกรรมสำหรับเด็กน้อย แล้วก็บานาน่าโบ๊ทนะจ๊ะ ไปชมภูเขาไฟนะคะ นั่งสำหรับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมคลิปสาวอิงนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ